ลาวสวยรวยท่อน 1 มีกับซอนนะคะ มี แล้วก็มาซอนลาโด ลากมาด้วย เอาใหม่แบบนี้ มีซอนลาโด พร้อม 1 2 3 ต่อไป ลาซอนโด อีกทีนะ ลาซอนโด แล้วก็ลาซอนมี โอเค รวมตั้งแต่ ตรงนี้มา 1 2 3 มีซอนลาโด ลาซอนโด ลาซอนมี ขออีกทีหนึ่ง 1 2 3 ต่อไป ซอนลาโดลาซอนมี ซอนลาโดลาซอนมี พร้อมกัน 1 2 3 ต่อไปสะบัดขึ้น โดเรมีซอนมีเรโดเร แบบนี้ กรอยาวๆเลย พร้อมกัน 1 2 3 โดเรมีซอนมีเรโดเร ขออีกทีหนึ่ง 1 2 3 คราวนี้เอาใหม่นะตั้งแต่ต้นเลย มีซอนลาโด พร้อม 1 2 3 ลาซอนโด ลาซอนมี ซอนลาโดลาซอนมีสะบัดเรมีซอนมีเรโด เร ยาวๆ อีกทีหนึ่ง 1 2 3 มีซอนลาโโด ลาซอนโด ลาซอนมีซอนลาโดลาซอนมีเรมีซอนมีเรโด เรหนึ่งสองสามหยุด ต่อไป ซอนซอนซอนลากมีมาหาซอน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  มี แบบนี้นะซอนซอนซอนมี พร้อมกันหนึ่งสองสาม ต่อไป โด ลาซอนมีเรโด เร อีกทีโด ลาซอนมีเรโด เร พร้อมกันหนึ่งสองสาม โด ลาซอนมีเรโด เร คราวนี้เอารวมกันตั้งแต่ซอนซอนซอนมี หนึ่งสองสามซอนซอนซอนมี โด ลาซอนมีเรโด เร ขออีกทีหนึ่งนะซอนซอนซอนหนึ่งสองสามซอนซอนซอนมี โด ลาซอนมีเรโด เร คราวนี้ลองตั้งแต่ต้นเลย มีซอนลาโด หนึ่งสองสาม ลาซอน ไปเลยซอนลาโดลาซอนมีสะบัดเรมีซอนมีเรโด เร ยาวๆต่อไปจะเป็นเสียงซอน ซอนซอนซอนมี โด ลาซอนมีเรโด เร อีกทีหนึ่งก็แล้วกันหนึ่งสองสาม มี ซอนลาโด ลาซอนโด ลาซอนมีซอนลา สะบัด ยาวๆ4 3 2หยุด ซอนซอนซอนมีโดลานะคะ โด ลาซอนมีเรโด เร ถ้าใครไม่ได้หยุดคลิปตรงนี้ก่อนแล้วไปซ้อมให้ได้ก่อน ถ้าใครได้แล้วต่อได้ โดเรมีซอนเสียงสูง แบบนี้1 2 3อีกที left hand ก่อนนะคะ1 2 3โดเรมีซอน เห็นไหมตัวซอนน่ะลากจากมีมาก็ได้โดเรมีซอน ต่อไปค้างเอาไว้ค้างเอาไว้โดเรมีซอนเราหยุดไว้ก่อน ลาซอนลาตีพร้อมกัน แบบนี้ ลาซอน โดเรมีซอนลาซอน1 2 3ต่อไป เรมี คู่8เลยเรมี รวมกันแล้วจะเป็นแบบนี้โดเรมีซอนลาซอนเรมี1 2 3อีกที1 2 3โดเรมีซอนลาซอนเรมี ต่อไป มือขวาตีตัวโดต่ำโดแล้วก็สะบัดโดโดโด อ่ะฮะโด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 เรมีซอนเร อีกที1 2 3โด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 เรมีซอนเร ต่อไปมีเรโดลาโดซอนลาตรงนี้ยาวหน่อยมีเรโดลาโดซอนลา พร้อมกัน1 2 3อีกที1 2 3ลองตั้งแต่โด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 นะเดี๋ยวคุณถิงจะตีให้ฟังก่อน หนึ่งสองสามโดโดโดเรมีซอนเรมีเรโดลาโดซอนลา ยาวๆ โอเค คราวนี้ลองโดเรมีซอนลาซอนเรมีโดโดโดเรมีซอนเรมีเรโดลาโดซอนลา เอาตรงนี้นะหนึ่งสองสามโดเรมีซอนลาซอนเรมีโดโดโดเรมีซอนเรมีเรโดลาโดซอนลา อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามโดเรมีซอน โอเค คราวนี้ถ้าใครได้แล้วมาตีท่อนหนึ่งพร้อมกัน ขอ ทั้งท่อนเลยตั้งแต่แรก หนึ่งสองสามมี ซอนลาโด กอยาวๆหนึ่งสองสามมี ซอนลาโด ลาซอนโด ลาซอนมีซอนลาโดลาซอนสะบัด ยาวๆสี่สามสองไป ซอนซอนซอนมี โด ลาซอนมีเรโด เร ขึ้นทางโน้นโดเรมีซอนลาซอนเรมีโดโดเรมีซอนเรมีเรโดลาโดซอนลากอยาวๆ โอเค ซ้อมท่อนหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยต่อท่อนสองต่อไป